สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับเราจะมาแจกโค้ดอั่งเปานะครับจากแอปหาเงินฟรีซึ่งเราต้องทำการดาวน์โหลด 2 แอปพลิเคชันด้วยกันนะครับผมนะก็เป็นแอปอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันนะครับผมสำหรับแอปพลิเคชันแรกนะครับที่เราจะมาแจกโค้ดอั่งเปานี้ก็คือที่เราต้องดาวน์โหลดนะคือแอป True Money Wallet นะครับเพราะว่าเราจะทำการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับซึ่งถ้าใครไม่มีก็ไม่สามารถถอนเงินได้ทุกคนเพราะว่าเราสามารถถอนได้เพียงแค่ True Money Wallet นะครับ2ก็คือแอปที่เป็นพระเอกของเราในคลิปนี้เลยก็คือแอปที่มีชื่อว่า Go Daily นะเพราะว่าเราจะทำการถอนเงินผ่านแอปพลิเคชันไม่ใช่ดิเราจะทำการใส่โค้ดอั่งเปานะครับผ่านแอป Go Daily ถ้าเราไม่มีแอป Go Daily เราก็จะไม่สามารถที่จะใส่โค้ดอั่งเปาแล้วก็ถอนเงินได้นั่นเองนะครับผมนะฉะนั้นก็ไปดาวน์โหลดแอป Go Daily ด้วยเนาะซึ่งการดาวน์โหลดแอป Go Daily นะคุณสามารถที่จะพิมพ์ตามผมได้เลยหรือถ้าคุณพิมพ์แล้วก็ไม่เจอสามารถที่จะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะโอเคนะก็จะพามาอยู่ที่หน้านี้นะให้เราทำการเปิดแอปหรือทำการกดดาวน์โหลดให้เสร็จสิ้นสำหรับคนที่ยังไม่มีแอป Go Daily นะแอป Go Daily เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวดูวิดีโอนะครับตรงนี้นะมีวิดีโอจาก YouTube ให้เราดูด้วยนะครับตรงนี้เป็นข่าวกีฬาข่าวบันเทิงข่าวการเมืองนะครับข่าวเกษตรข่าวเทคโนโลยีมีหมดนะครับไปดูได้นะครับในส่วนของยอดดาวน์โหลดของแอป Go Daily อยู่ที่ 10 ล้านดาวน์โหลดณปัจจุบันวันที่ 24 เดือนกันยายน 2565 ไม่ใช่ดิ 66 นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็เปิดแอปนี้กันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ให้เราไปที่เมนูขวาสุดเลยข้างล่างนะจะมีเมนูให้เราทำการเข้าสู่ระบบให้เราทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีของ Gmail การเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับตรงนี้นะเราเลือกเลยนะครับว่าเราต้องการที่จะเข้าสู่ระบบผ่านช่องทางไหนนะครับเมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วก็จะอยู่ที่หน้านี้จะมีชื่อโปรไฟล์ของเราตรงนี้ด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับต่อมาก็นะครับเราก็ทำการไปทำภารกิจที่เมนูกิจกรรมหรือเมนูภารกิจเมนูนี้นั่นเองนะครับเมนูนี้ก็คือเป็นเมนูของการทำภารกิจนะครับก็จะมีภารกิจนะครับสำหรับผู้ใช้งานใหม่ด้วยนะครับก็ให้เราไปทำภารกิจสำหรับผู้ใช้งานใหม่ด้วยเนาะอันนี้มีภารกิจรายวันแล้วก็ภารกิจนะครับรางวัลเพิ่มเติมนะครับก็ให้เราไปทำให้เสร็จสิ้นนะครับอันนี้คือล็อกอินนะเราล็อกอินเราก็จะได้รับเหรียญด้วยนะครับอันนี้ผมได้มาอยู่ที่ 5,000 เหรียญตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็สำหรับภารกิจรายวันนะแนะนำให้เราทำทั้งหมดนะมันเป็นภารกิจที่ทำสั้นๆเองแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับภารกิจนี้คือการดูวิดีโอ3วิดีโอด้วยกันนะครับ แต่ละครั้งที่เราดูวิดีโอก็จะได้รับเหรียญเข้ามา และเมื่อเราดูวิดีโอจนจบนะครับหมดแล้วทั้ง 3 วิดีโอ เราก็สามารถที่จะมาลุ้นรับเหรียญอยู่ที่ 10,000 ถึง 20,000 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับภารกิจรายวันต่อมาก็คือเป็นการอ่านข่าวจากข้อความแจ้งเตือนนะครับ อ่าน 1 ครั้งได้มาประมาณ 3,000 ถึง 8,000 เหรียญที่เราจะสุ่มรับนะ อ่าน 3 ครั้งสุ่มมา 5,000 ถึง 15,000 เหรียญด้วยกันนะครับ และการอ่านบทความปกตินะครับ จะได้รับรางวัลประมาณ 3,000 ถึง 8,000 เหรียญ 1 ครั้ง 3 ครั้งก็ 5,000 ถึง 5,500 เหรียญนะครับ 6 ครั้งก็ 8,000 ถึง 8,500 เหรียญนะครับ แล้วก็ 10 ครั้งก็คืออยู่ที่ 15,000 จนถึง 16,000 เหรียญด้วยกันนะครับ แชร์ไปยังไลน์จะได้ประมาณ 3,000 ถึง 8,000 เหรียญด้วยกันตรงนี้คือรางวัลจากการที่เราทำภารกิจนะครับ ส่วนรางวัลเพิ่มเติมก็คือเป็นงานทำเงิน แต่ว่างานนี้ผมไม่แนะนำให้เราทำไม่แนะนำให้เราทำเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยมีคนทำไปแล้วไม่ได้รับจริงนั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องทำในส่วนของเมนูนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือการเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลใหญ่นะอันนี้ก็ไปกดแล้วก็เชิญเพื่อนได้นะ แล้วก็จะมีรหัสโค้ดของตัวเองนะ ก็ไปใส่ให้เพื่อนได้เลยตรงนี้นะครับ และวงล้อนำโชคหรือวงล้อจับรางวัลตรงนี้ก็สามารถหมุนได้ 5 ครั้งด้วยกันนะครับ แต่ละครั้งที่เราหมุนไปนั้นนะครับ เราก็ จะได้รับเหรียญด้วย แล้วก็บางครั้งจะไม่ได้รับเหรียญก็มีเหมือนกัน ก็คือจะเป็นแบนเนอร์เองนะครับ อันนี้ก็ได้รับเหรียญอยู่ที่ 688 เหรียญนะครับ ก็จับต่อไปเลย ถ้าเราจับแล้วก็หมุนไปจนครบ 3 ครั้ง เราสามารถเปิดหีบสมบัติได้นะครับ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราจับให้ครบ 3 ครั้งแล้วก็เราจะเปิดหีบสมบัติด้วยนะครับ โอเค อันนี้เป็นในส่วนของแบนเนอร์นะไม่มีอะไรก็กดกากบาทปิดไป แล้วก็เปิดหีบสมบัติมาได้รับมาอยู่ที่ 688 เหรียญกดคำว่ายอมรับนะครับ แล้วก็ออกไปได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็ไปทำการอ่านบทความต่อจากเมนูแรกตรงนี้นะครับ ก็ผมจะอ่านบทความที่เป็นเกี่ยวกับอาหารนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ไป ก็อันนี้บทความนี้ก็คือว่า 6 อาหารช่วยบำรุงกระดูกเราอ่านไปจะมีตัวจับเวลาข้างล่างนี้ ให้มันจับเวลาไปจนครบ1รอบ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไอคอนของขวัญ ให้เรากดที่ไอคอนของขวัญนะครับ แล้วก็นับเราก็จะได้อยู่ที่ 400 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับ แล้วก็เราอ่านต่อยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่นะ ตัวนี้ยังจับเวลาอยู่ถ้ามันยังหมุนอยู่แบบนี้ มันยังเดินอยู่นะครับ เราก็ยังสามารถสร้างรายได้ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันหยุดแบบนี้ ให้เราเลื่อนหน้าจอขึ้นไปแบบนี้นะ มันก็จะเดินต่อเพียงแค่นี้เองนะครับ เทคนิคนะครับ เราก็มาอ่านแล้วก็มารับเงินได้ตรงนี้นะครับ ต่อมาคือการดูวิดีโอ อันนี้ก็คือจะเป็นวิดีโอจาก YouTube โดยตรง มันจะเขียนว่า YouTube ข่าวกีฬานะครับนี่ข่าวกีฬานะครับ ข่าวท่องเที่ยวนี่ข่าวท่องเที่ยวนะ ข่าวบันเทิงนี่ข่าวบันเทิงนะครับ งานฝีมือก็มีงานฝีมือนะครับ เราก็มาดูได้ สัตว์เลี้ยงนะครับนี่คือสัตว์เลี้ยงนะครับ เกมมีเกมด้วยเผื่อใครชอบตั้งเล่นเกมก็มีเกมด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีแล้วนะมีแค่นี้ในส่วนหมวดหมู่นะครับผมนะแล้วก็อันนี้คือเป็นวิดีโอสั้นนะครับเราสามารถที่จะมารับชมได้นะครับดูเหมือนว่าตอนนี้มันบั๊กอยู่นะมันไม่แสดงให้เราเห็นโทนนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการที่เรานั้นไปทำการถอนเงินนะหรือไม่ก็รับภารกิจตรงนี้นะ เมื่อเราอ่านบทความสำเร็จหนึ่งครั้งก็มันจะขึ้นคำว่า get ตรงนี้นะครับให้เรากด get ไปนะเมื่อเรากด get ไปแล้วมันก็จะมีวิดีโอเด้งเข้ามานะเราดูวิดีโอให้จบแบบนี้นะเราก็ดูให้จบ1ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็จะขึ้นกากบาทตรงนี้นะครับพอขึ้นกากบาทแล้วเราค่อยกดกากบาทปิดไปนะครับแล้วก็มันก็จะได้นี่ทุกคนนะ 4,657 เหรียญด้วยกันเมื่อกี้จากการที่เราทำภารกิจอ่านข่าว1ครั้งนะครับการถอนเงินก็คืออยู่ที่เมนูนี้นะครับ แล้วก็เลือกการถอนเงินได้เลยสามารถถอนได้ตั้งแต่200 บาท500 บาทแล้วก็ 1,000 บาทนะครับนี่คือประวัติที่ผมเคยถอนเงินไปล่าสุดนะครับก็เมื่อวันที่ 11 เดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับอันนี้คือเป็นการรับอั่งเปานะ โอเคนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาแจกโค้ดอั่งเปากันเลยดีกว่านะครับมาที่เมนูนี้นะเมนูสุดท้ายสุดที่อยู่ทางด้านขวามือสุดเลยข้างล่างมาที่คำว่าโค้ดอั่งเปานะครับโค้ดอั่งเปานะครับนี่นะแล้วก็ให้ใส่โค้ดตามผมนะครับ สำหรับโค้ดนี้นะครับก็ ทำตามผมนะพิมพ์ตามผมเลยเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ BV นะครับแล้วก็888 แล้วก็9นะ8 3ตัวนะครับแล้วก็9กดแลกรับเลยนะครับนี่ทุกคนนะผมได้รับมาอยู่ที่23 บาทนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆได้รับเงินแบบผมนะก็ให้เรากดถอนเงินตอนนี้แต่ถ้าหากเพื่อนๆได้รับเป็นเหรียญนะประมาณ300เหรียญด้วยกันนะเพื่อนๆก็สะสมต่อไปแล้วก็ถ้าถึงขั้นต่ำในการถอนเงินเพื่อนๆก็กดถอนเงินได้เลยนะครับโอเคกดถอนเงินตอนนี้สำหรับคนที่ได้รับเงินแบบผมนะแล้วก็กดยืนยันการแลกรับกดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะตอนนี้นะครับแต่ว่าอันนี้มันยังไม่เรียบร้อยนะมันกำลังโหลดอยู่นะถ้าหากว่ามันโหลดแบบนี้นะครับดูเหมือนว่ามันบั๊กแต่ไม่ก็มันเครือข่ายไม่ว่างแบบนี้คือเราต้องไปทำการไอ้นั่นใหม่นะครับก็คือไปทำการ กดใหม่แล้วก็ เข้าไปใหม่นะแล้วก็ไปถอนเงินใหม่นะให้เรานะไปที่หน้าหลักก็คือตรงนี้เลยนะหน้าโค้ดอั่งเปานะครับใส่ไปที่โค้ดอั่งเปาแล้วก็ไปที่ประวัติการแลกรับแล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับนี่นะเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ พอเราเลื่อนลงมาจนเจอข้างล่างสุดแล้วก็กดถอนเงินตอนนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันการแลกรับอีกครั้งหนึ่งกดยืนยันนะครับตรงนี้นะ นี่ทุกคนนะถ้ามันขึ้นแบบนี้เครื่องหมายถูกแล้วก็การแลกรับรางวัลสำเร็จหมายถึงว่าเราได้ทำการถอนเงินสำเร็จแล้วให้เรากดคำว่ายืนยันนะครับตรงนี้นะแล้วก็รอให้เงินเข้ามาแค่นั้นเองนะครับตรงนี้ โอเคทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เงินเข้ามาแล้วนะครับนี่ทุกคนนะ23 บาทที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคนับเรียบร้อยดีนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับได้รับเงินแล้วคอมเมนต์หน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ